ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง chatmong ครับอืมว้ายอัปเดตใหม่แล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะดูวัน นี่ทุกคนวันที่ ยี่สิบแปด เวลาบ่ายสามสามสิบเจ็ดก็คือมันอัปเดตเสร็จแล้วนะครับ Speed Drifter มีของใหม่เยอะมากเดี๋ยวผมจะเกริ่นๆให้ฟังนะครับแล้วก็ตัวนี้มีโหมด class T มาแล้วนะครับแต่ยังไม่มีรถ class T นะแล้วก็มีรถคันใหม่สองคันก็คือคันนี้นะครับ Genesis Devour Devour สักอย่างนะผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีรถ Speed Pass นะครับผม มาเยอะเกินๆก่อนแล้วกันแล้วก็ใน lucky นะครับนี่ที่สุ่มรถนะครับแล้วก็จะมีที่สุ่มชุดด้วยนะครับผมนี่ผมหาก่อนนี่บอกเลยชุดผู้ชายโคตรเท่เดี๋ยวผมมาเอาผมจะเหมาทั้งชายทั้งหญิงผมพอพูดเลยแต่ขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้เราจะมาเอา Speed Pass นะครับซึ่งเป็น Speed Pass ซีซั่นที่ สิบแปด แล้วนะครับผมบอกก่อนเลยว่าเป็นการ collab ระหว่างอนิเมะที่มันฉายอยู่ในยุค เก้าสิบ นะครับคือยุคที่ผมเกิดนั่นเองนะครับก็คือเมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วเฮ้ยสามสิบ ปีที่แล้วผมยังไม่เกิดชื่อเรื่อง Cyber Formula นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกันว่าเป็นประมาณไหนนะครับคือเป็นเหมือนรถอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรถใส่ถ่านประกอบของเล่นแต่ก่อนอ่ะทามากอตเออไม่ใช่ทามากอตมันเลี้ยงสัตว์ทาโมย่าอะไรย่าหรือทาอะไรสักอย่างอ่ะเออแบบนั้นเลยคือเป็นรถที่มันเป็นการ collab กับอนิเมะเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วนะครับผมก็ไม่รู้อะไรเยอะนะครับต้องขอบอกว่าขอขอบคุณข้อมูลจากพี่โนบิด้วยละกันนะครับพี่โนบิบอกผมมานะว่าเรื่องอะไรมาเอาเลยละกันนะครับผมผมจะอัพเต็มเลยนะครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่ารถ part นี้มี skin หรือเปล่าซึ่งเวลร้อยห้าสิบจะได้รถถาวรนะครับแล้วก็เวลร้อยหกสิบจะได้เป็นชุดชายหญิงชุดอะไรไม่รู้เนี่ยอยู่ร้อยหกสิบฮานามิเดสวอตเหี่ยวเลยนะครับเนี่ยร้อยแปดสิบมีหรือเปล่าผมขอเลื่อนดูก่อนเหมือนจะไม่มีนะสูงสุดแค่ร้อยหกสิบนะครับผมเป็นชุดนะชายหญิงนะผมไม่รู้ว่าชุดอะไรเหมือนกันเอาเป็นว่าผมจะเอาแค่ประมาณร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับผมจะกดเปิดใช้งานผมจะเอาแค่ร้อยสี่สิบเก้าบาทนะเพราะยังไงผมก็ต้องใช้เพชรอัพไปจนถึงเวลร้อยห้าสิบอยู่ดีนะครับเรียบร้อยการซื้อของคุณสำเร็จแล้วระหว่างผมกดสุ่มผมก็จะอธิบายแล้วกันนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างเราก็จะได้แบบเครื่องแต่งกายสองชุดนะครับเป็นชุดแบบของฟรีกับของแพงแล้วก็จะได้รถคลาส B คันหนึ่งได้เพชรคืนได้กรอบรูปนะครับเยอะแยะบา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 เหมือนซีซั่นก่อนเลยแต่ main หลักของเราคือรถคลาส A คันใหม่ที่ collab กับอนิเมะเมื่อสามสิบปีที่แล้วนี่ เป็นยังไง อัสลาฮะอัสลาดา เอ เค เอฟ ศูนย์ มันไม่เหมือนชื่อรถอะมันเป็นเหมือนชื่อเครื่องบินมากกว่าผมว่า โอ้ยได้แล้วหนึ่งคันไม่มี skin นะครับคันนี้ผมขอเลือกแฟชั่นทั้งหมดเป็นของผู้หญิงแล้วกันเพราะว่าผมเล่นตัวผู้หญิงนี่จะได้ชุดมาสองชุด ว้าว เฮ้ยได้สัตว์เลี้ยงด้วย <laughs> ได้แหวนได้อะไรครบเลยนะครับผมบอกเลยคุ้มราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทแต่ผมไม่รู้ว่าคันนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่นะเพราะว่าทางเวียดนามเขาไม่ได้จัดอันดับรถมานานแล้วอันนี้น่าจะเป็นรถคลาส B นะครับ เหมือนกันเลยน่าจะอยู่ในอนิเมะเรื่องนั้นเหมือนกันอิซูซักอิซูแซกอิซูซักสักอย่างอ่านยากมากครับนี่ชุดน่าจะอันนี้น่าจะเป็นชุดแพงหรือเปล่า นี่นะครับคือชุด Speed Pass ซีซั่นสิบแปดกับรถของเรานี่เป็นไงเข้าธีมไหม ผมไม่รู้นะว่าหน้าผมชุดเนี่ยมันเข้ากันหรือเปล่าเพราะว่ามันมีให้มาประมาณสามชุดนะครับนี่น่าจะเข้าสุดแล้วเหมือนชุดนักแข่งเลยชุดเนี้ยโคตรเท่ มาดูที่รถกันบ้างครับ Aslada เอ เค เอฟ ศูนย์ โดยค่า stat ของรถคันนี้นะครับ จะเน้นไปทาง turn แทบจะทุกทางเลย ยกเว้น thruster ก็คือพวก mini boost นะครับ ทุกทางเลยไม่ว่าจะเป็น Drift Power End Tank Speed แล้วก็ turn นะ ทุกทางเลย แต่น้อยอย่างเดียวคือ thruster นะครับ แต่จะเน้นหลักๆคือ turn ก็คือเลี้ยวง่ายนั่นเอง คุณสมบัติพิเศษการเลี้ยวแบบไม่ drift พลังการขับเคลื่อนแข็งแกร่ง ทุกครั้งที่ drift มีโอกาส สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับ End Tank เพิ่มทันที สิบสองเปอร์เซ็นต์และความเร็วสูงสุดบวก ห้าจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ Basic Power บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา แปด วิ การปรับแต่งนะเครื่องยนต์เอามาทางซ้ายคือสายระยะเวลา Quick Boost นะครับผม Quick Boost Power แรงส่งดิ่งยาวเชื้อเพลิงเอามาทางด้านซ้ายคือสายความเร็วสูงสุด nitro Quick Boost Power ระยะเวลา nitro นะครับ เทอร์โบเอามาทางด้านซ้ายก็คือสายระยะเวลา Quick Boost นะครับผม End Tank ก็ซ้ายเหมือนกันระยะเวลา Quick Boost Mini Boost Nitro คือซ้ายหมดทั้ง สาม ทางเลย รถคันนี้ไม่มี skin นะครับ ให้ดูเต็มๆ รถในอนิเมะเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ผมเกิดไม่ทันนะเดี๋ยวประเด็นนะ นี่เหมือนแปลงร่างนะ มันเหมือนเหมือนยานจริงๆนะเว้ยเหมือนหุ่นยนต์อ่ะเออไม่ใช่ มันเหมือนน่ะเครื่องบินอ่ะ นี่มีสองร่างร่างแบบคลุมล้อกับไม่คลุมล้อ นี่ดูในโตด้านหลังครับ มีสองท่อ แยกออกมามีทั้งหมดห้าท่อ โอ้โห เท่ว่ะ แต่ไม่อินอ่ะ มันไม่อินเพราะว่าเราไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องเนี้ยแต่ถ้าสมมติเราเคยดูเราน่าจะอินกว่านี้นะครับ ผมใช้เพชรในการอัพ Speed Pass ตั้งแต่เวลแรกนะครับ จนถึงเวลสุดท้ายคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ใช้ไปทั้งหมดประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับ มาดูครับผมลองมา test ความเร็วของรถอนิเมะเมื่อ สามสิบ ปีกันก่อนดีกว่า ไปความเร็วปกติอยู่ที่ สองร้อยสาม เป๊ะๆเลย ไม่มีเศษแม้แต่หน่วยเดียว ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครับผม สามร้อยเก้าจุดเก้า โอ้โห เกือบ สามร้อยสิบ C เฮ้ย skill ติด ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู อยู่ที่ สามร้อยสิบห้าจุดสี่ ใช่หรอ สามร้อยสิบห้าจุดสี่ เลยเหรอเฮ้ย ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะครับผม สองร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสี่ แต่เนี่ยมัน skill ติดอะดิ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู โอ้ skill ติดโคตรนาน ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู แบบไม่ skill ติดนะครับ สองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ ซี ดับเบิลยู สองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสี่ อันนี้ไม่ skill ติดนะครับ skill ติดอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสองจุดเก้า โคตรแรง ผมลองใส่สัตว์เลี้ยงมา test แล้วรอบหนึ่งนะครับ เกือบไป สามร้อยยี่สิบ นะครับ ประมาณ สามร้อยสิบเก้า กว่าๆอุ้ย ผมมันหน้าแรงเยดเครถคาทีทุกคน จะมาแล้ว จะมาแล้ว ไม่น่าเกิน สองสามวันนี้หรอก เอ้าทำไมไม่ได้ผมเลือกสองด่านอ่ะทุกคนคืออะไรวะเนี่ย rank แบบใหม่เหรอ ผมกด rank ตาแรกในรอบหนึ่งเดือนเลยนะครับเดี๋ยวผมไม่ได้ลงคลิปมันน่าจะเดือนหนึ่งนะ Speed Drift อะเอ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห อะไรอะรถอะไรอะครับเมตงเมตาเฮ้ย มีคนมีรถพาเหมือนผมด้วยว่ะ ผมก็มีครับผมนี่ร้อยสามสิบแปดแฟชั่นเป็นไง ทำไมเขา collab กับหนังเก่าจังวะเอ้ยอนิเมะเก่าจังอะอนิเมะเรื่องนี้โคตรเก่าเลยนะครับ แต่เดี๋ยวแฟชั่นใหม่กับรถคลาส A คันใหม่เราจะเป็นคลิปหน้านะครับมา มาดีกว่าโอ้โหรถผมล้อเยอะคนอื่นนะเนี่ย เอาคนอื่นมีสี่ล้อนะเฮ้ย เฮ้ยพุ่งโคตรแรง ดูดิ โอ้โหขึ้นออกมาก็ที่หนึ่งแล้วว่ะดูดิ นี่ไม่ได้เล่นนานนานนะครับเนี่ยโอ้โหไม่ได้พูดนานด้วยลิ้นพัน มาดู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู แบบติด skill แบบอยู่ในสนามเท่าไหร่อ่ะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู สามร้อยสิบห้าจุดสี่เอ้าสามร้อยสิบห้ามาเดิมเหรอเฮ้ย skill ติด เฮ้ยมันพุ่งแรงนะเว้ย ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปสวย ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไปครับผมโอ้โหรถพาร์ทโคตรพุ่ง เฮ้ยมันพุ่งกว่ารถคันอื่นๆผมอีกเนี่ย แต่ก็ไม่อยากอวยแต่มันก็อวยไปแล้วอะดิมันโหดอะดิ feeling การขับนะครับมันไม่หนักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่เบานะถือว่าไม่หนักไม่เบาแล้วก็รู้สึกว่ามันพุ่งมากเลยอะ หรือผมคิดไปเองหรือผมไม่ได้เล่นนานก็ไม่รู้นะครับ แต่รู้สึกว่ามันขับง่ายมาก ส่วนมากรถที่ collab กับการ์ตูนหรือแบบสปอนเซอร์รถดังๆอย่างเช่นแบบ Lamborghini อะไรเงี้ยแล้วก็ McLaren อย่างเงี้ยรถมันจะค่อนข้างดีนะครับรถที่มันเป็นรถพวก collab อะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปดูดิ ชิลเลย ที่หนึ่งชิวๆหลอมๆไม่มีใครตามทันในแผนที่ก็ไม่เห็นคนเลยแม้แต่คนเดียว ซี ดับเบิลยู อุ้ยดีไง ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เฮ้ย skill ติดหน่อยเดี๋ยวครับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สวย ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู สามร้อยสิบสี่ แต่ในตัวหมดเร็วไปป่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวผมคิดไปเองวะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู สวยสามร้อยสิบเจ็ดนะครับ ตัดในตัว อุ้ยดิบไหลดิบไหล ดิบไหล ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ติด passive ด้วยสามร้อยสิบเก้านี่ไงโอ้โหโคตรแรง มาแล้วผมว่า Dominator ว่ะ ตาแรกในรอบเดือนใหม่เดือนนี้ที่ผมไม่ได้เล่น Speed Drift เลย เป็นไง รถผมเยอะกว่าคนอื่นอ่ะมีหกล้ออ่ะ <laughs> รถหกล้อของจริงไม่มีใครตามทันที่หนึ่งเข้าเส้นชัยคนเดียวแดะเป็นไงครับผม S Lada เอ เอฟ เค เอ เค เอฟ ศูนย์ เออโอ้โหสิบสามแต้ม ผู้เล่นที่กลับเข้าทีมเป็นไงผมบอกแล้วผมไม่ได้เล่นนานดูดิ Dominator ไปดิครับเหมือนอัปเดตใหม่มีของมาเยอะมากเลยนะครับนี่ไงมีแบบ up level ตรงนี้ด้วยมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็เหมือนจะมีโหมดใหม่ด่านใหม่ด้วยนะเยอะเลยเว้ย ผมก็ตามไม่ทันเหมือนกัน เอ้าทุกคนเมื่อกี้ก็เป็นแบบนี้มันให้ผมเล่นสองด่านแล้วเนี่ยอัปเดตใหม่เนี่ยหรือว่ามันยัง bug อยู่ครับ บอกผมทีไม่อย่างนั้นตาหน้าผมจะไปเล่นในโหมดธรรมดา มีให้เลือกอยู่สองด่านคืออะไรวะมีคนเล่นก็หกคนเลยนะเว้ยเจ็ดลูเฮ้ยมีคนเอ้าแฟชั่นผมไปได้ที่หนึ่งใครที่หนึ่งวะเนี่ย ใช่สิชุด Speed Pass มันไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นี่แต่รถผมก็ใหม่สุดนะครับแค่นั้นแหละเฮ้ยคันนี้เป็นรถภารกิจนะครับคันที่สองเนี่ยมันต้องทำภารกิจเอานะครับรถคลาส A คันนี้โอ้มีแต่คันโหดๆผมจะตามทันปะครับเนี่ยแต่ผมเป็นรถที่แบบ collab กับอนิเมะนะรถพวกคุณไม่มีคันไหน collab เลยอะรถแบบ no ลิขสิทธิ์อะครับรถผมมีลิขสิทธิ์คันเดียวอะดิประเด็นอะ หนึ่งไปจ้า ไอ้ bot ปะเนี่ยผมเจอ bot ปะเนี่ยเฮ้ยผมกดแรงนะทุกคนผมไม่ได้ไม่ใช่ไม่กดแรง ผมจัวเกอร์เอ้ยผมกลัวเจอ bot ลิ้นพันหมดแล้วไม่ได้พูดนานไป skill รถติดด้วยโอ้โห ดูดิ ดูความพุ่งของมันดิ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดูดิ นี่นี่เลี้ยง boost ด้วยเลี้ยง boost เลี้ยง boost เป็นไง ชิวๆแปะแปะ Heavy brake เลยครับผมพงนี้ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปสามร้อยสิบเก้าโอ้โหโคตรแรง อุ้ยไม่ได้เหยียบแท่นสวยแล้ว สวยเลยจ้า ไหนเอ่ยไหนเอ่ย อี ซี ยู ใช้ตรงไหนวะในด่านเนี้ย โอ้ยเกือบตกเกือบตก ไปตรงนี้แล้วกัน Heavy Brake เอาวัดดีครับผม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป เหมือนมีคนตามผมทันคันหนึ่งนะที่สองอ่ะ จะทันหรือเปล่า จะทันจริงหรือเปล่ามาดิตามมาดิ รถอะไรอะเราอะรถอะไรอะเราเอ้ยคนที่สองเหมือนเขาใช้รถคาร์ดฟรีนะ รถที่ต้องทำภารกิจที่ผมพูดไปต้นคลิปไม่ใช่ต้นคลิปดิตาเนี้ยต้นต้นตาเนี้ย ไปจ้า มาดิมาดินม เจ้า Dominator อีกตาให้ดูแล้วกันนะเป็นขวัญตาในการกลับมาเล่น Speed Drifter อะไรอย่างนั้นนะ Heavy brake ทุกโค้งมาเราต้องเลี้ยง boost ให้ติดนะครับโค้งนี้ มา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 โอ้ยไม่ติด ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่จ้า เชี่ย พุ่ง ขอ Dominator อีกตาหนึ่งไป ที่หนึ่งอีกแล้วน่าเบื่ออย่างเลยอุ้ยที่สองมาแล้วว่ะเขาจะเข้าทันมั้ยนะ อย่าบอกนะว่าเข้าทัน โอ้ผมไม่ได้ Dominator เลยว่ะ นี่ไงเข้าสองคนพอไง ตาที่สามนี่ผมมาเล่นในโหมดธรรมดานะครับเพราะว่าผมไม่เห็น เอ้ย ผมไม่เห็นด่านใหม่เลย เมื่อกี้มีรถแบบผมด้วยอ่ะเฮ้ย ถามจริงนายรีบหรอโอ้โหดูรถแต่ละคัน เหมือนไม่ใช่บอทนะครับผมว่าตามเมื่อกี้ก็ไม่น่าใช่บอทอุ้ยโหลดเร็วซะด้วยดิตานี้ สยองห้าหนึ่ง พุ่งปีด อะไร ทำไมเขาออกตัวแบบนั้นกันวะ หรือผมเจอบอทเนี่ย ฮะ ไม่น่าบอทหรอกรู้จักชื่อแล้วบอทไม่ตั้งชื่อนั้นหรอก ใช่เปล่า โอ้โห ฉิวฉิว ฉิวฉิวอุ้ยฉิวฉิวไหมล่ะ ฉิวฉิวเลย ชนเป็นหนึ่งฉิวฉิวอุ้ยยังเลี้ยง boost ติดอะดูดิ อุ้ย boost โคตรยาว ขนาดผมชนแง่งไปแง่งหนึ่งเมื่อกี้ นี่อีกสองแง่งแล้วกัน ไปจ้า ไปเอ้ยอย่าชนดิอย่าชน โอ้ไม่มีอะไรโตด้วย แต่เบรกไปเลี้ยงบูนให้ติดครับผม สวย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  ค่า turn มันดีไปว่ะเมื่อกี้ ผมชนเลยอ่ะผมชนแง่งเมื่อกี้เลยอ่ะปกติมันจะไม่ชนนะเว้ย แต่ค่า turn มันดีดิประเด็นคันเนี้ย พุ่งแรงมากโอ้โหลอย เมื่อกี้รถลอยเลยเอ้ย เดี๋ยวอันนี้คือผมอยู่ในโหมดอะไรครับเนี่ยทำไมผมไม่เห็นคนอื่นเลย เขาหายไปไหนกันหมดแล้วครับเนี่ย ไป รีบเข้าเส้นชัยเอา Dominator เอา Dominator อีกรอบนึง เอา Dominator อีกรอบนึงก่อน โอ้โหโอ้โหปีครับผมลายวิ่งปีหมดเลย เลี้ยงบูนไม่ติดด้วย เลี้ยงบูนไม่ติดด้วยรถหุ่นยนต์เรามีเสียงแกะๆด้วยนะครับผมรถคันนี้ <laughs> มันแปลงร่างไงแปลงร่างตลอดเวลา อย่าชนอย่าชนอย่าชน ทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ได้สวยชน นี่ไง ชนอีกที โอ้ยเฮ้ยจะน็อกรอบอยู่แล้ว ผมเห็นคนที่สุดท้ายเมื่อกี้ผมเกือบน็อกรอบบอทป่ะครับเนี่ยฮัลโหล จี เอ็ม เป็นยังไงกันบ้างครับกับรถคันใหม่คันนี้นี่เป็นไงเป็นไง รถ part ใหม่ผมกับชุดใหม่ผม ผมบอกเลยนะครับว่าใครที่งบน้อยหรือแบบเป็นสายฟรีนะเสียเงินแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทแล้วก็ทำภารกิจทุกวันนะครับผมจะได้รถคันนี้มาขับกับชุดนี้เลย บอกไว้ก่อนนะว่าในคลิปนะครับไม่ต้องไปใช้เพชรเติมเลเวลเหมือนผมนะครับ Speed Pass สามารถทำภารกิจทุกวันได้นะครับนี่นะครับภารกิจนี้นะเนี่ย login ครบห้าวันก็จะได้อะไรประมาณนี้ครับเล่นครบสิบตาอะไรเงี้ยกดลงกดไลค์ทำภารกิจได้หมดเลยนะครับบอกเลยว่าสายฟรีสายงบน้อยไม่ควรพลาดคันนี้โคตรดีรถโคตรพุ่ง turn ง่ายเก็บเป็นแทงง่ายด้วยแล้วก็ passive มันก็เอื้อในการเก็บเป็นแทงแล้วก็ความเร็วเกือบสามร้อยยี่สิบ บอกเลยรถ Speed Pass ซีซั่นนี้ห้ามพลาดครับโคตรโกง แล้วก็จะได้รถอีกคลาสหนึ่งนะครับก็คือ class B นะครับเป็นรถ part ใหม่นี่ class B คันนี้นะครับ class B มี passive ด้วยนะยังไงก็อย่าลืมมาเล่นทำภารกิจกันแล้วก็บอกเลยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทคุ้ม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Go, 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 go! Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster.